สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 739 เขาหนังสืองานเลี้ยงรัชทายาท วิชาพลังห้าธาตุที่ไม่สมบูรณ์ทำให้แผ่นดินราวกับจะแยกจากกันมีแสงสีดำเขียวแดงเหลืองและขาวห้าสีปรากฏออกมาในนั้นพลังธาตุทองในเขตพื้นที่สีขาวดูอ่อนจางที่สุด เห็นอย่างนี้ก็รู้ว่าวิชาห้าธาตุนั้นยังไม่สมบูรณ์ อาวซินเยี่ยนนั่งขัดสมาธิอยู่บนยอดเขานางเปิดตาขึ้นแล้วมองมายังวิชาพลังห้าธาตุ สีหน้าของนางเกิดแววตกใจประหลาดใจขึ้นมาพลางกล่าวกับตัวเองว่า หัวหน้าฝึกฝนสี่ธาตุคุ้มกายสำเร็จแล้วเหรอ ฝ่ามือทั้งสองของอาวซินเยี่ยนจับเป็นเคล็ดและเงามังกรสีม่วงตัวหนึ่งก็บินออกมาจากหน้าผากนางพร้อมกับวนไปรอบร่างนางหนึ่งรอบทำให้ไอสั่นสะเทือนรุนแรง ดัชนีมังกรทะยาน พอจี้นิ้วออกไปปลายนิ้วขาวก็มีแสงปราณมังกรรัศมีสามชื่อสายหนึ่งพุ่งผ่านอากาศไปโจมตีวิชาพลังห้าธาตุที่ไม่สมบูรณ์นั่น ทิศที่แสงปราณมังกรโจมตีเข้ามาก็คือเขตพลังธาตุทองที่เบาบางที่สุดของวิชาพลังห้าธาตุ ตอนนี้อาวซินเยี่ยนฝึกฝนถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่9ของขั้นมังกรมัจฉาแล้ว การฝึกฝนก้าวหน้าไปมากจึงอยากจะลองหยั่งเชิงความสามารถของจางลั่วเฉินดู จางลั่วเฉินลอยอยู่กลางอากาศและมองไปยังแสงปราณมังกรที่ลอยมามุมปากก็ยกขึ้นน้อยๆเขากางแขนทั้งสองข้างแล้วเริ่มโคจรพลังห้าธาตุอย่างเต็มกำลัง เปรี้ยง แสงปราณมังกรปะทะกับวิชาห้าธาตุพริบตาเดียวก็ถูกพลังวิชาห้าธาตุปะทะเข้าจนแตกไปเสี่ยงๆกลายเป็นกลุ่มพลังสีม่วงและสลายไป เป็นวิชาห้าธาตุที่ร้ายกาจมากถึงจะยังไม่สมบูรณ์แต่ก็ยากจะทำลายได้ อาวซินเยี่ยนอยากใช้วิชาเทพมังกรออกมาสู้กับวิชาพลังห้าธาตุมากแต่ว่าสุดท้ายนางก็ทนไว้ไม่ได้ลงมือออกไป ยังไม่ต้องพูดถึงว่าวิชาเทพมังกรจะสามารถสู้กับวิชาพลังห้าธาตุได้ไหมแต่ว่าต่อให้ชนะแล้วจะได้อะไร นางรู้ดีว่าพลังที่ร้ายกาจที่สุดของจางลั่วเฉินคือพลังเวลาและมิติ หากว่าจางลั่วเฉินแสดงพลังทั้งสองนี้ออกมาอาวซินเยี่ยนไม่มีทางที่จะเอาชนะได้เลย จางลั่วเฉินเก็บพลังห้าธาตุกลับไปแล้วลงมาที่พื้นเขามองไปยังมือทั้งสองที่เปี่ยมล้นไปด้วยพลังและกล่าวกับตัวเองว่าการฝึกฝนมาถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่7ของขั้นมังกรมัจฉาระดับสูงสุดแล้ว หากว่าทะลวงชีพจรอีกสายก็จะเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่8ของขั้นมังกรมัจฉาได้ ชีพจรชงหลิงคือชีพจรเซียนเส้นสุดท้ายในชีพจรเซียนทั้ง5และยังเป็นชีพจรเซียนสายที่สำคัญที่สุดด้วยมันเป็นชีพจรที่เชื่อมต่อปราณเซียนและลมปราณทั้งร่างของผู้ฝึกฝนเข้าด้วยกัน หากว่าทะลวงชีพจรชงหลิงได้ปราณทั้งร่างของผู้ฝึกฝนก็จะเชื่อมกันเป็นหนึ่งและไปถึงขั้นที่สามารถใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยทั่วไปแล้วขอแค่ทะลวงชีพจรชงหลิงได้พลังของผู้ฝึกฝนก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าความสามารถจะก้าวหน้าไปมาก สามารถกล่าวได้ว่าขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่7และ8ของขั้นมังกรมัจฉามีความต่างกันอย่างชัดเจน จางลั่วเฉินก็ไม่ได้รีบร้อนเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่8ของขั้นมังกรมัจฉา เพราะว่าชีพจรชงหลิงไม่ได้ให้ผู้ฝึกฝนค่อยๆทะลวงน้อยแต่ว่า ผู้ฝึกฝนจะต้องรวบรวมพลังทั้งร่างและระเบิดออกมาทะลวงมาในทีเดียว บางครั้งการอาศัยพลังที่แข็งแกร่งจากภายนอกยังจะสามารถทะลวงชีพจรชงหลิงได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นอาวซินเยี่ยนนางเองก็อาศัยพลังมหาศาลของกระดูกเทพมังกรทะลวงชีพจรชงหลิงในพริบตาและเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่8ของขั้นมังกรมัจฉา ระยะเวลาต่อมาจางลั่วเฉินฝึกฝนเพลงกระบี่ตลอดเขาแสดงกระบี่ที่2ออกมาและทำความเข้าใจกับขั้นที่4อย่างหยินหยางหลอมรวมให้ลึกล้ำขึ้น นี่คือกระบวนการทำให้คงที่อย่างหนึ่ง ในเวลาเดียวกันจางลั่วเฉินเองก็แสดงเพลงกระบี่ทั้ง37อย่างในความรู้ด้านวิถีกระบี่ของชีหงออกมา เขาพยายามเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเพลงกระบี่ของเขาเองและไปให้ถึงขั้นที่สามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว ชีหงเองก็สมกับที่เป็นศิษย์เซียนกระบี่เขาฝึกฝนเพลงกระบี่ขั้นปีศาจระดับสูง2อย่างฝึกฝนเพลงกระบี่ขั้นปีศาจระดับกลาง4อย่าง และฝึกฝนเพลงกระบี่ขั้นปีศาจระดับต่ำอีก5อย่างได้สำเร็จ เพลงกระบี่ขั้นปีศาจระดับสูง2อย่างนั้นก็คือเพลงกระบี่ภูผาวารีและเพลงกระบี่รัศมีจันทร์เก้าดารา ทั้งสองอย่างต่างกันน่าอัศจรรย์และมีอานุภาพเหลือประมาณ ถึงแม้ว่าจางลั่วเฉินจะดูดกลืนเอาความรู้ด้านวิถีกระบี่ของชีหงไปแล้วแต่ก็ยังต้องใช้เวลาหนึ่งถึงจะสามารถฝึกฝนเพลงกระบี่รัศมีจันทร์เก้าดาราได้อย่างคล่องแคล่วและสามารถแสดงพลังอานุภาพออกมาได้ถึงส่วนปลาย ส่วนเพลงกระบี่ภูผาวารีนั้นจางลั่วเฉินใช้ได้ถึงขั้นคล่องแคล่วแล้วแต่ว่ากลับแสดงอานุภาพออกมาได้แค่ส่วนต้นเท่านั้น จากที่จางลั่วเฉินวิเคราะห์ดูเพลงกระบี่ภูผาวารีไม่เพียงแต่จะเป็นเพลงกระบี่เท่านั้นมันยังเป็นพลังของวิถีเซียนด้วย ในโลกนี้ทุกอย่างที่มีอยู่ อย่างหญ้าทุกใบต้นไม้ทุกต้นภูเขาทุกลูกแม่น้ำทุกสายต่างก็เพราะว่ามีเหตุผลของมันอยู่และในเหตุผลที่ว่าก็มีวิถีเซียนด้วย ผู้ฝึกฝนจะต้องไปทำความเข้าใจกับภูเขาและแม่น้ำรับรู้ถึงวิถีเซียนที่แฝงอยู่ในภูเขาและแม่น้ำจนถึงขั้นหนึ่ง ถึงจะสามารถแสดงอานุภาพเพลงกระบี่ภูผาวารีออกมาได้ถึงส่วนปลายได้ ผู้ฝึกฝนจำนวนมากต่างก็ไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่9ของขั้นมังกรมัจฉาก่อนถึงจะสามารถทำความเข้าใจวิถีเซียนและเลื่อนไปขั้นครึ่งเซียน ครบ เงามังกรสายหนึ่งพุ่งมาจากที่ไกลๆและรวมกันเป็นเงาร่างที่งดงามอรชรยืนอยู่ตรงหน้าจางลั่วเฉิน อาวซินเยี่ยนกอดอกและกล่าว หัวหน้าเกรงว่างานเลี้ยงทายาทจะเริ่มแล้วพวกเราควรออกไปได้แล้วหากว่าไปสายมากคนของสำนักมารอาจคิดว่าพวกเรากลัวพวกเขานะ จางลั่วเฉินหยุดซ้อมเพลงกระบี่และวางกระบี่โบราณเฉินหยวนไว้ในมือ เขามองไปยังกระบี่แล้วกล่าวเยาะเย้ยตัวเองว่า หากว่าไม่ใช่เพราะว่ารับปากโอหยางหวนไว้ข้าไม่อยากจะไปร่วมงานเลี้ยงทายาทเลยจริง จางลั่วเฉินไม่สนใจงานเลี้ยงรัชทายาทเลยและไม่อยากจะเป็นรัชทายาทด้วยแต่ว่าเขารับปากนัดสู้กับโอหยางหวนไว้แล้วจึงต้องไป สุดท้ายเขาก็ยังคงไม่สุขุมพอเขายังอายุน้อยเกินไป คนอายุน้อยใครบ้างที่ในใจไม่เลือดร้อน สถานการณ์ตอนนี้เขาเผชิญหน้ากับโอหยางหวนชายอายุน้อยที่โดดเด่นเหมือนกัน ความเย่อหยิ่งในใจของจางลั่วเฉินทำให้เขาไม่ยินยอมที่จะถอย ในเมื่อรับปากแล้วไปงานเลี้ยงทายาทก็ไม่เป็นไร จางลั่วเฉินกับอ่าวซินเยี่ยนออกไปจากห้องปิดตัวหินพร้อมกันส่วนฮงเยียนเฉินนั้นกลับไปงานเลี้ยงรัชทายาทก่อนแล้ว อัจฉริยะที่โดดเด่นของโลกคุนหลุนมากมายอยากรู้จริงๆว่าเซียนหนังสือสามารถความสามารถจะดำเนินงานเลี้ยงรัชทายาทนี้อย่างไร อ่าวซินเยี่ยนยกยิ้มมุมปากอย่างคาดหวัง ทันใดนั้นจางลั่วเฉินพลันหยุดเท้าลงแล้วมองไปยังที่ไกลดวงตากลับมีประกายประหลาดใจออกมาแล้วกล่าวว่า ถือว่าลงทุนหนักจริงๆนะ นี่ถึงจะเป็นร่องรอยเซียนจริงๆสินะ อ่าวซินเยี่ยนมองตามสายตาของจางลั่วเฉินไปไม่นานก็เบิกตากว้างอย่างตกตะลึง นางเห็นด้านนอกเมืองเซินไถไม่รู้ว่ามีภูเขาหนังสือขนาดใหญ่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ผิดภูเขาลูกนั้นเกิดจากการเอาหนังสือมาซ้อนทับกันทีละเล่มทีละเล่ม ตัวภูเขาสูงถึง 3,000 กว่าเมตร เชิงเขามีหมอกสีขาวปกคลุมลอยอยู่กลางอากาศทำให้ภูเขาหนังสือดูเหมือนกับที่เซียนเห็นได้เลือนลาง ไม่รู้ว่าต้องใช้หนังสือทั้งหมดกี่ล้านเล่มจึงจะสามารถวางซ้อนกันเป็นภูเขาลูกใหญ่ได้ขนาดนี้ เห็นภาพอย่างนี้ทุกคนต่างก็ตกตะลึงมากในใจของทุกคนต่างก็รู้สึกเคารพยำเกรง มองจากที่ไกลก็ยังมองเห็นได้ว่ามีผู้ฝึกฝนจำนวนไม่น้อยกำลังปีนขึ้นไปบนเขาเพื่อไปให้ถึงยอดเขา ส่วนล่างภูเขาหนังสือเต็มไปด้วยผู้คนมากมายมองไปทางไหนก็เห็นผู้ฝึกฝนสวมชุดคลุมที่แตกต่างกัน ในนั้นยังมีเผ่าอมนุษย์ที่หน้าตาแปลกประหลาดไม่น้อย คนของเผ่าอมนุษย์เทพคชสารมีรูปร่างใหญ่โตมากสูงถึง 7-8 เมตรได้ขาทั้งสองใหญ่โตราวกับเสาหิน หูทั้งสองใหญ่ราวกับพัด คนของเผ่าอมนุษย์จิ้งจอกส่วนมากเป็นเพศหญิงสวมใส่ชุดเปิดเผยรูปโฉมงดงามหยาดเยิ้มแค่กระพริบตาน้อยๆก็สามารถทำให้ผู้ชายตัวชาไปทั้งร่างได้ จางลั่วเฉินกับอ่าวซินเยี่ยนยืนอยู่รอบนอก และได้แต่ต้องเดินเข้าไปทีละก้าวทีละก้าวช้าๆไม่สามารถเข้าไปใกล้กับเขาหนังสือได้เลย และตอนนี้เองศิษย์ตำหนักในคนหนึ่งของพรรคเหลียงอี้มองเห็นเงาจางลั่วเฉินเข้าจึงรีบตะโกนออกมาเสียงดัง ดูนั่นดูนั่นนั่นคือศิษย์พี่หลินเย่ศิษย์พี่หลินเย่มาถึงแล้ว สายตารอบด้านนับไม่ถ้วนต่างมองมาที่จางลั่วเฉิน หลายคนมีท่าทีตื่นเต้นราวกับได้เห็นต้นแบบในใจ หนึ่งเดือนนี้ชื่อของหลินเย่กระจายออกไปจนทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาคือคนที่ยอดเยี่ยมมากคนหนึ่งและสามารถเอาชนะยอดฝีมือใหญ่สำนักมารได้ถึง2คนและยังกล้าไปท้าทายโอหยางหวนด้วย เพราะอย่างนี้ทุกคนจึงพากันหลีกทางให้จางลั่วเฉิน มาถึงเชิงเขาหนังสือจางลั่วเฉินรู้สึกถึงพลังเซียนมหาศาลสายหนึ่งส่งมาจากภายในตัวเขาได้ จนทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเป็นเพียงแค่คนที่เล็กจ้อยเท่านั้น ที่ยอดเขาเห็นเงาร่างของเซียนหนังสือสามารถความสามารถได้ลางๆเสียงที่คุ้นเคยเสียงดึงดังข้างขวาจางลั่วเฉิน
เซียนหนังสือสามารถความสามารถสร้างเขาหนังสือนี้ขึ้น ด้วยการใช้หนังสือมากถึง317,800,000 เล่มทับซ้อนกันขึ้นไป หนังสือทุกเล่มยังสลักอักขระค่ายกลเอาไว้ เขาหนังสือทั้งเขาก็คือค่ายกลใหญ่อันหนึ่ง
จางลั่วเฉินหมุนตัวกลับไปมอง ก็เห็นคนที่ยืนทางด้านขวาของเขาคือฮงเยียนเฉินที่สวมชุดจอมยุทธสีม่วงเอาไว้ ผมยาวสีน้ำเงินปล่อยสบายลงมาจรดเอว เสียงเมื่อกี้นี้นางเป็นคนพูดออกมา
ฝีมือของเซียนหนังสือสาวมากความสามารถยอดเยี่ยมมากมิน่าจักรพรรดิหญิงถึงได้ส่งนางมาเลือกทายาททั้ง9คน ฮ่า
อาวซินเยี่ยนถอนหายใจออกมาฮงเยียนเฉินกล่าว
งานเลี้ยงทายาทไม่ใช่แค่เลือกทายาททั้ง9เท่านั้น ยังเป็นการทดสอบคนหนุ่มสาวในยุคนี้ของโลกคุนหลุนด้วย ว่ามีอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมอยู่มากเท่าไหร่ รอดูไปเถอะคืนนี้เกรงว่าต้องมีบุคคลที่ร้ายกาจมากมายปรากฏตัวออกมาแน่ คนที่ไม่เคยมีชื่อเสียงมาก่อนจะต้องมีชื่อเสียงไปทั่วทั้งแผ่นดินจากงานเลี้ยงทายาทนี้แน่ บนเขาหนังสือมีการจัดที่นั่งไว้4ที่ ที่นั่งล่างสุดของเขาหนังสือมีที่นั่งจัดเอาไว้ 18,000 ที่ เรียกว่าที่นั่งผู้ยอดเยี่ยม ใครก็ตามที่สามารถนั่งบนที่นั่งนั้นได้ และไม่ถูกคนอื่นท้าทายให้ลงมาสู้ด้วย ก็จะได้เป็นผู้ยอดเยี่ยมคนหนึ่ง และมีคุณสมบัติพอที่จะได้เป็นแขกในงานเลี้ยงทายาท
จางลั่วเฉินมองไปยังเขาหนังสือก็เห็นว่าด้านล่างเขามีที่นั่งจัดเอาไว้มากมายหนาแน่น บางที่สูงถึงหลายร้อยเมตร บางที่กลับสูงเพียงแค่ไม่กี่สิบเมตรเท่านั้น นอกจากนี้ที่นั่งทุกที่ยังมีเลขไม่เหมือนกันด้วย เห็นได้ชัดว่าต่อให้เป็นที่นั่งผู้ยอดเยี่ยม 18,000 ที่ก็ยังมีการแบ่งแยกลำดับขั้น ยิ่งสูงก็ยิ่งมีลำดับที่สูง มองจากที่ไกลๆจางลั่วเฉินเห็นซือสิงคงและฉางชิชีกำลังชิงที่นั่งสองที่ของผู้ยอดเยี่ยมกับผู้คนมากมาย แม้ว่าจะเป็นพรสวรรค์และการฝึกฝนของทั้งสองคน ก็ยังต้องสู้อย่างยากลำบากมาก พวกเขาไม่สามารถนั่งบนที่นั่งอย่างมั่นคงได้เลย แค่ที่นั่งผู้ยอดเยี่ยมยังชิงกันขนาดนี้ และที่สูงขึ้นไปล่ะฮงเยียนเฉินกล่าวต่ออีกว่า
ด้านบนของที่นั่งผู้ยอดเยี่ยมที่เอวเขาหนังสือมีที่นั่งจัดเอาไว้ทั้งหมด 3,000 ที่ เรียกว่าที่นั่งอัจฉริยะ เห็นได้ชัดว่าเซียนหนังสือสามารถความสามารถอยากจะอาศัยงานเลี้ยงทายาทนี้เลือกอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลกคุนหลุนออกมา 3,000 คน เกรงว่าหลังงานเลี้ยงทายาทโลกคุนหลุนคงมีคนเพียงแค่ 3,000 คนนี้เท่านั้นที่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นอัจฉริยะ ผู้ฝึกฝนคนอื่นหากว่ากล้าเรียกตัวเองว่าอัจฉริยะคงได้ถูกผู้คนหัวเราะเยาะแน่ แต่ว่าอยากจะอยู่ในจำนวนคนทั้ง 3,000 คนนั้นให้ได้ เห็นได้ชัดว่ายากมาก คนที่ได้จะต้องมีความสามารถแข็งแกร่ง และสู้จนสามารถผ่านด่านของผู้ยอดเยี่ยมทั้ง 18,000 คนนั้นขึ้นไปทีละก้าวทีละก้าว
ที่นั่งทั้ง 3,000 ดูเหมือนมาก แต่จริงๆแล้วหากเทียบกับโลกคุนหลุนทั้งใบกลับดูเล็กมาก ตระกูลเซียนหนึ่งยังไม่แน่ว่าจะสามารถชิงได้สักที่เลย ฮวงเยนเฉินกล่าวต่อ
เหนือขึ้นไปก็คือที่นั่ง108ที่ ตรงนี้เข้าใกล้กับยอดเขาหนังสือมากแล้ว และเรียกว่าที่นั่งราชา ทุกคนที่สามารถนั่งตรงนี้ได้อย่างมั่นคง จะถูกเรียกว่าเป็นราชาของคนหนุ่มสาวในยุคนี้
และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ